สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็มาต่อกับตัวละครจาก Final Gear อย่าง Coreleah กันครับ Coreleah นะครับ ตัวละครระดับ SR ตำแหน่ง Defender ใช้หุ่นประเภทเกราะขนาดกลาง โดยวิธีได้เธอมานั้นนะครับ สามารถรับได้จากตู้กาชาทั่วไปแล้วก็การรับสมัครครับ โดยเธอมี skill ดังนี้ครับ skill ที่1นะครับ ปล่อยโล่หมุนรอบตัวโจมตีศัตรูที่ใกล้เคียง และยั่วยุศัตรูรอบตัวให้เข้ามาโจมตีตัวเองเป็นเวลา 10 วินาที หากมีหุ่นนะครับ จะลด damage ที่ได้รับเป็นเวลา 10 วินาทีด้วย skill ที่2นะครับ เพิ่มค่า Max HP ให้ตัวเอง หากมีหุ่นนะครับ จะเอาเพิ่มให้สมาชิกทีมด้วยเช่นกัน แต่ก็น้อยกว่าที่เพิ่มให้ตัวเอง skill ที่3ครับ ทุก 13 วินาทีลดพลังโจมตีศัตรูเป็นเวลา 10 วินาที แต่ถ้ามีหุ่นนะครับ จะลดพลังโจมตีตลอดเวลาครับ skill ที่ 4 เมื่อโดนโจมตีมีโอกาส 15% ที่จะลด damage ที่ได้รับลง สามารถซ้อนทับกันได้ 3 ครั้ง ซึ่งหากมีหุ่นนะครับ เพิ่มโอกาสเป็น 20% โดยที่ผมบอก skill แบบทั้งมีหุ่นและไม่มีหุ่นนะครับ เพราะว่าหุ่นของเธอนั้นหายากพอควรครับ อาศัยดวงมาก โดยใครที่เพิ่มค่าสัมพันธ์ถึง 10 และใช้แหวนนะครับ จะลด damage ที่ได้รับอีก 10% แต่เธอไม่มีชุดแต่งงานนะครับ ต่อมาดูหุ่นเธอกันบ้างครับ อย่างที่บอก หุ่นเธอออกค่อนข้างยากครับ วิธีที่จะได้มามีทางเดียวก็คือ กล่องรางวัลดินแดนขัดแย้งครับ ทั้งสีฟ้าและสีม่วงของความยากระดับปกติขึ้นไป โดยแม้หุ่นเธอจะเป็นหุ่นระดับกลางนะครับ แต่เพราะว่าอาวุธของเธอเป็นโล่ครับ จึงมีท่าป้องกันเจาะทะลุ 3 แต้ม และที่ส่วนตัวอีก 3 แต้ม ทำให้เธอแม้จะเป็นเกราะระดับกลางนะครับ แต่ก็สามารถป้องกันการเจาะทะลุได้ ซึ่งโบนัสหุ่นมีดังนี้ครับ เมื่อมี 2 ชิ้นเพิ่มเลือด 5% เมื่อมี 4 ชิ้นเพิ่มผลการรักษา 10% และเมื่อมีครบทุกชิ้นลด damage ที่ได้รับอีก 10% ส่วนเรื่องของ build นะครับ ก็เน้นป้องกันและก็เลือดไปเลยครับ โอเค มาดูเธอลงสนามกันครับ โดยรอบนี้จะต่างจากการทดสอบก่อนหน้าหน่อยก็คือ ผมต้องการให้เธอไปเป็นทีมครับ
アイテム発見。
アイテム発見です。皆さん、お怪我のないように気をつけてください。
邪魔をするな。
อย่างที่เห็นนะครับ เธอเป็นแท้งที่เป็นแท้งจริงๆ คือหวัง damage ไม่ได้เลย แต่ด้านป้องกันยกให้เธอได้ครับ เพราะว่า skill ที่ 4 ลด damage ที่รับลง พร้อม skill 3 debuff พลังโจมตีของศัตรูอีก ทำให้ถ้าเกิดว่าด่านไหนที่มีศัตรูเยอะๆนะครับ นำเธอรวมทีมได้เลย แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ Coreleah ตัวละครสายแท้งที่เป็นแท้งจริงๆ เช่นเดียวกันครับ หากชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ
殺戮モード。